วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้าจุดหนึ่งห้า น.พระบาทสมเด็จพระปรเมนรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาวิมลลักษณ์พระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ทรงพระราชทานถวายภัตตาหารและเครื่องสังฆทานพระราชทาน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า เจ้าหน้าที่ประจำสำนักพระราชวังพิเศษผู้เชิญภัตตาหารพระราชทาน
พระบารมี ยิ่งใหญ่
และเครื่องสังฆทานพระราชทาน
มิ่งขวัญของปวงชาวไทย
ถวายแด่พระมหาชาติชายชวนปุญโญ
พระทรงเป็นร่มโพร่มไทร
ปริญญาธรรมเจ็ดเจ้าอาวาสวัด
จอมทัพไทยผู้งามสง่า
สองห้อง ณอุโบสถวัดสองห้อง ตำบลห้วยขวาง
แผ่นดินร่มเย็นเป็นปึกแผ่นด้วยพระเมตตา
อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ดุจดังแสงทองจากฟากฟ้า
ขอ กราบอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะสาธุสาธุ
สุภสุขายไพรฟ้าสุขใจ
สาธุ อนุโมทามิ
สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญ สมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกร ถวายพระพรเธอ